อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตการรบในสมรภูมิยูเครนนะครับ ล่าสุดเนี่ยประเทศสเปนนะฮะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ยืนยันแล้วว่าจะส่งมอบรถถัง Leopard สอง เอ สี่ ให้กับยูเครนนะครับ และหลายๆประเทศเนี่ยก็ส่งรถถังให้แล้ว เช่นเยอรมนี อังกฤษนะครับ อเมริกานะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆว่าเออผมดีใจมากนะครับ เพราะว่าในระยะแรกเริ่มที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครนนะครับ เยอรมนีเนี่ยเสนอมอบหมวกทหารให้นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมโกรธเยอรมันมากเลยนะผมแบบเฮ้ยส่งแค่หมวกเนี่ยผมว่าไม่ต้องส่งก็ได้มั้งคือแบบดูไม่ให้ความสำคัญเลยนะครับ แต่ต่อมาเนี่ยทั้งเยอรมันแล้วก็หลายประเทศเนี่ยก็ส่งรถถังให้นะฮะตอนนี้เนี่ยเครื่องบินรบโอกาสจะได้ยังน้อยแต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะจากหมวกเหล็กนะครับ กลายเป็นรถถังก็เป็นมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับอเมริกาช่วยยูเครนมากกว่าเดิมก็คือ อเมริกาเนี่ยเขาเข้าแทรกแซงนะครับ เครือข่ายและบริษัทที่ส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยไปให้กับรัสเซียนะครับกว่า ยี่สิบสอง บริษัทที่มีเครือข่ายทั่วโลกเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเครือข่ายที่ชื่อว่า Semakov Network นะครับนำโดยวลาดิเมียร์โลวิชซิเมคอฟนะครับเป็นนักค้าอาวุธที่มีแหล่งผลิตในรัสเซียและไซปรัสนะครับซึ่งมีเครือข่ายในหลายประเทศรวมถึงสิงคโปร์ เบลารุส บัลแกเรียนะครับและเป็นผู้สนับสนุนในการส่งอาวุธให้กับรัสเซียในการทำศึกที่ยูเครนนะครับ โดยการที่อเมริกาทำ sanction ในการครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ Semakov Network เนี่ยอาจจะไม่สามารถเข้าถึงการทำธุรกรรมในสหรัฐได้นะครับ ซึ่งจะเป็นการลดความแข็งแกร่งของเครือข่ายนี้ลงนะครับ จริงอยู่ว่าอาจจะมีเครือข่ายในประเทศอื่นๆ แต่นะครับการที่เข้าถึงทรัพย์สินในสหรัฐไม่ได้เนี่ยมันก็กระเทือนนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือสมรภูมิที่มีชื่อว่าเมือง Town of Khanoloshiva นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โดยเมืองนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นการกลับมานะครับ ของการทำสงครามสนามเพลาะหรือ Trench Warfare นั่นเองนะครับ โดยรัสเซียเนี่ยได้ทำการยิงจรวดใส่บริเวณที่พักของพลเรือนทำให้เกิดการสูญเสียนะฮะ โดยสมรภูมิที่เมืองเมืองนี้เนี่ยเป็นการฟื้นคืนนะครับ ยุทธวิธีที่คลาสสิกที่ใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็คือ Trench Warfare หรือยุทธวิธีแบบสนามเพลาะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกผมอ่านข่าวเนี่ยผมก็ตะลึงเพราะว่ามีหลายฝ่ายเขาวิเคราะห์ว่ายุทธวิธีแบบ Trench War Trench Warfare เนี่ยมันน่าจะหมดไปตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งละเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นในสมรภูมิที่เป็นเขตเมืองนะครับ สงครามเวียดนามก็เป็นสงครามกองโจรนะครับ แต่สงครามแบบเป็นแนวๆแบบ Trench Warfare เนี่ยเขาคาดว่าจะหมดไปแล้วจนกระทั่งมามีการใช้อีกครั้งหนึ่งในสมรภูมิเมืองคาโนโรชิวาไอชิคานั่นเองนะครับ โดยเมืองเมืองนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าปูตินได้ไปเนี่ยก็คือ จะได้ ภูมิภาคของรัสเซียไปเลยนะครับอาจจะทำให้เจาะเข้ามาในพื้นที่ของรัสเซียได้มากขึ้นนั่นเอง โดยยุทธวิธีที่รัสเซียใช้เนี่ยก็คือตอนนี้นะครับรัสเซียเนี่ย ได้พยายามจะ หานะครับความอ่อนแอของแนวรับของทางยูเครนนะครับโดยยูเครนเนี่ยได้ขุดสนามเพาะเนี่ยสนามเพาะนะครับลึกประมาณสองเมตรนะครับวางกำลังเป็นแนวยาวเลย โดยรัสเซียเนี่ยได้เข้ามาพยายามทดสอบและค้นหาว่าจุดไหนอ่อนแอที่สุดนะครับ โดยอาวุธหลักๆที่ใช้เนี่ยก็คือใช้ Browning นะครับใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วก็ อาร์ พี จี นะฮะ โดยยุทธวิธีสำคัญของรัสเซียเนี่ยก็คือรัสเซียเนี่ยได้ใช้ บริษัททหารรับจ้างที่ชื่อว่าแวกเนอร์นะครับเข้าโจมตีทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองบักมุตนะครับ โดยทหารยูเครนเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการสู้กับแวกเนอร์เนี่ยเหมือนสู้กับเหล่าซอมบี้ก็คือแวกเนอร์เนี่ยมีปริมาณทหารค่อนข้างมากนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยเหมือนยูเครนยี่สิบคนสู้กับแวกเนอร์สองร้อยนายอันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบในเชิงความรู้สึกนะครับ ยุทธวิธีที่รัสเซียใช้เนี่ยก็คือใช้ทหารแวกเนอร์เนี่ยค่อยๆขุดสนามเพลาะนะครับคือ ค่อยๆขุดสนามเพลาะเพื่อลุกคืบไปใกล้แนวของยูเครนให้มากที่สุดนะครับโดยต้องบอกว่าแวกเนอร์เนี่ยก็เป็นแวกเนอร์ที่มีหลายเกรดนะ เกรดแรกเนี่ยหรือเกรดทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นแวกเนอร์ที่ได้มาจากการบังคับเซ็นสัญญานะครับก็คือจะเป็นเหล่านักโทษนะครับโดยรัสเซียเนี่ยให้สัญญาว่าหากเข้าร่วมกับแวกเนอร์แล้วเนี่ยจะลบความผิดให้ประวัติความผิดให้นะครับ โดยรัสเซียเนี่ยจะให้แวกเนอร์ที่เป็นเหล่านักโทษที่มีทักษะการรบที่ต่ำเนี่ยเป็นแนวหน้าเหมือนเป็นโล่มนุษย์นะครับและเป็นกำลังหลักในการขยายแนวเพลาะนะครับสนามเพลาะเมื่อสนามเพลาะเนี่ยมันใกล้ จะประชิดแนวตั้งรับของยูเครนแล้วเนี่ย นะครับก็จะให้แวกเนอร์ที่มีความเป็นมืออาชีพทางทหารเนี่ย บุกเข้าไปนะครับโดยมีแวกเนอร์ที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพอยู่บริเวณข้างหน้านะครับเป็นแนวหน้าแวกเนอร์ที่มีมืออาชีพเนี่ยจะอยู่แนวหลังนะครับคอยแบบผลักดันแต่ก็เหมือนว่าใช้แวกเนอร์ที่ไม่เก่งเนี่ยเป็นโล่มนุษย์นั่นเองอันนี้เป็นยุทธวิธีของรัสเซียนะครับซึ่งเหมือนที่ผมบอกนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเขาเน้นแค่ปริมาณคืออย่างที่บอกอ่ะเป็นการเน้นปริมาณนะครับเพราะเอาคนมาเน้นปริมาณแต่ว่า ก็ยังไม่สามารถเจาะ ยูเครนได้นะครับ วันนี้เนี่ยก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ